เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับกับอ่ะ มาเบิ้งเรื่องต้นยางนานิดนึงนะครับ มาแต่งนะครับมาแต่ง แต่งงาแต่งกิ่งมันนะครับสูงแล้วเรา ใส่มีดขึ้นฟันไม่ได้กันเลยนี่แหละครับพี่น้อง ใส่เลื่อยนะครับซอย เหตุผลที่แต่งคือแต่งทรงพุ่มมันนะครับให้ต้นมันได้ยืดขึ้นนะครับ แต่นี่ก็แข่งกันขึ้นแล้วนะครับ ระยะผมปลูกเม็ดกว่านะครับ นะครับระยะระหว่างต้นต้นนี้กับต้นนี้นะครับ ลองเบิ้งนะครับขนาดอยู่ในป่ามัน ชิดๆกันปลูกหลุมเดียวกันยังขึ้นแข่งกันนะครับต้นไม้แต่ละต้นนะครับ นี่ ก็เลยลอง จำลองแบบป่านะครับ <coughs> นี่ นี่ เขาจะไว้หลายนะครับไว้ งาหน่อยมันนะครับเขาพยายาม เอาออกเลยนะครับ วันนี้กิ่งแขนงน้อยๆนี่เราไปอ้อยฟืนอ้อยไฟได้นะครับเพชร เผาถ่านได้คือกันนะครับนี่ งาน้อยๆมันนะครับ นี่ใส่เรื่อยยังสีเรื่อยเลย นี่นะ มาสีเรื่อยจำจากน้อยนะครับนี่ หลายต้นนะครับเดี๋ยวก็ต้องคอย แต่งไปนะครับนี่ นี่นะครับพี่น้อง นี่แหละ ส่วนนี้สิงามเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า ผมปรุงดินคักนะครับช่วงปลูกนะครับ ช่วงระยะปลูกนะ พี่น้องผู้ใดตาม คลิปผมมาแต่โดนก็สิเห็นนะครับเพราะว่า พื้นที่มองนี่ของผมนะครับจะเป็นหญ้าคาขึ้นเต็มนะครับ นี่นะครับเราผมเอายางนามาปลูก พอปลูกปลูกเสร็จนะครับฮอด ยามแล้งนะครับยามแล้งยามนั่นนี่ผมสิเอาอัน เอาฟางมาคุมนะครับ ฟางคุมแล้วไปเอาขี้หมูมาคุมอีกนะครับนี่ เอาลงสิเลยโอ้โหทบต้นขา ดีนะ ประมาณนี้นะครับ นี่แหละเอาแต่งกิ่งมันนะครับนี่ หลายปีแล้วนะครับนี่ มันสี่ปี โอ้ไกลไหม ผมปลูกปีไหนเนาะ ลืมตัวละ <laughs> นี่นะครับ ความสูงมันนี่ในราวว่าง ผมก็สูงเกือบสองเมตร สองสี่ ห้าหกหกเมตรแล้วนะครับต่อต่อต้นนะครับนี่ ความสูงประมาณหกเมตรละนะครับนี่ นี่แหละพี่น้องก็คอยแต่งกิ่งอย่างสี่ออกนะครับนี่ นี่ต้นนี้สิสมบูรณ์ก็มูนะครับ ต้นยางนาเขาสีงามสีอย่างนี้อยู่ที่ต้นพันธุ์นำนะครับ ตามที่ผมปลูกมานะครับ ต้นพันธุ์สมบูรณ์เจอเม็ดสมบูรณ์ก็สมบูรณ์ครับต้นนะครับใหญ่ไวโตเร็วนะครับ คันเจอเม็ดบ่สมบูรณ์ต้นบ่สมบูรณ์นะครับ มันก็สิโตซ่านะครับนี่ นี่สังเกตเบิ่งเลยนะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ่ง อ่ะ นี่นะครับคืออย่างต้นนี้ ต้นนี้นะครับเอามาปลูกพร้อมกันนะครับเบิ่งต้นนี้กับต้นนี้ นี่นะครับพี่น้อง ความสมบูรณ์ของลำต้นนะครับมีส่วนหมดนะครับ เม็ดตั้งแต่การเพาะเม็ดพี่ละครับนี่นะครับ คันเราได้เม็ดพันธุ์ดีนะครับ ได้เม็ดพันธุ์ดีได้นี่ดีมันก็สิโตไวงามไวนะครับ เดี๋ยวช่วงซื้อนะครับช่วง ช่วงไปซื้อเนี่ยเราต้องสังเกตเบิ่งว่า ลักษณะโคนต้นนะครับโคนต้นของต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์เฮาเนี่ย ให้เบิ่งโคนต้นใหญ่ๆนะครับพี่น้อง นี่ผมสังเกตเบิ่งนะครับ นี่นะครับต้นนี้ของผมนี่สิงามนะครับโคนต้นใหญ่ใบเขียวนะครับ ให้เฮาเบิ่งเบิ่งโคนต้นมันใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับสลับไปซื้อต้นพันธุ์นะครับ แล้วเราสิได้ต้นอ่าไม้ที่โตเร็วนะครับ โตเร็ว นี่ นี่นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งนำกันนี่นะครับเดี๋ยวผมก็สิแต่งนี่แหละนะครับพี่น้องเดี๋ยว เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆนะครับว่าผมใส่ตัวนี้แหละในการตัดแต่งกิ่งนะครับ นี่นี่คือแต่งตัวนี้นะครับ ผมก็สิให้เหลืออยู่ข้างบนประมาณ เดี๋ยวนะจากยอดลงมา อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดแขนงนะครับให้เหลือไว้อยู่ซ้ำนี่นะครับ อ่ะซุมนี้ก็สิได้แต่งขึ้นไปพูนะครับให้มันได้ยืดขึ้นยืดขึ้นนะครับต้นไม้เฮา อ่ะนะครับ นี่นะครับ นี่คือแอร์แวร์ผมนะครับแอร์แวร์ไม่ได้ใส่แล้วล่ะนะครับเดี๋ยว สิได้ถอดออกแล้วตัวสี่สิบห้าองศานะครับเดี๋ยวถอดเอาไปเฮ็ดตัวอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะไป เฮ็ดไว้ทรงน้ำอยู่ หน้าแฟนนะครับนี่สิได้ลื้อออก ลื้อออกเอาตัวนี้ไปเฮ็ดตัวทรงน้ำนะครับไว้ <coughs> นี่นะครับก็สิมีตัวนี้ ตัว นี่นะครับลำต้นมัน เบื้องต้นนะนี่ผมนะครับต้นนั้นสมมงผมนะครับ <laughs> อยู่ปนกับอันนี้ลายนะครับก็เลยเปิดเปิดให้มีลำแสงเข้านะครับคืออย่างตัวนี้ มีแสงเข้ามันได้ยืดขึ้นคือกัน นะครับ นี่นะครับพาเบิ้งนี่ ส่วนสุมนี้ก็สิลดลัดลงมานะครับนี่ขนาดปลูกพร้อมกันโอ้ปลูกไล่เลี่ยกันนี่พี่น้องเงินปะลำต้นนะความสมบูรณ์ตั้งแต่ตอนแรกที่เราดูแลนะครับนี่ นี่ครับ ช่วงแรกถ้าเราดูแลดีมันก็สิได้ดีนะครับ แต่โซนนี้ผมก็ว่าผมดูแลดีคักอยู่นะครับนี่ นี่เมื่อก่อนนี่หญ้าคาจะขึ้นฮอดพีดนะครับ บัดนี้ ช่วงแรกมาปุ๊บ ผมเสียวฟางมาคุมดินคุมดินคุมดินแล้วขี้หมูถมขี้หมูถมแล้วฟางคุมนะครับนี่ นี่นะครับ หนึ่งองค์ประกอบมันก็จะมีดินด้วยนะครับ ดินแล้วก็ต้นพันธุ์นะครับ ช่วงไหนที่ดินเฮาดีดินเฮางามนะครับ เบิ้ง นี่นะครับ คืออย่างตัวนี้นะครับ ต้นมะสูงแต่โคนต้นใหญ่นะครับ ก็ถือว่าโอเค อันนี้มันแตก ออกสองนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ต้นยังบ่ทันได้สูงแต่โคนต้นใหญ่นะครับบ่คือซุมนั่นนะครับ ซุมนั่นในโคนใหญ่โคนสูงนะครับ ได้ความสูงด้วย อ่ะ อ่ะให้เบิ้งนำกันคร่าวๆนะครับ พี่น้องอ่ะนี่แหละครับสวนนะครับ บ้านสวนเกษตรผมแนวคิดการปลูกไม้ป่านะครับ <coughs> เพื่อความยั่งยืนในอนาคตผมคิดไว้เพื่อ ผมอายุฮอดหกสิบเจ็ดสิบปี ผมว่ามีแหงเฮ็ดงานนะครับ เจ็ดสิบปีเฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดหยัง หรือว่าแปดสิบพุ่นละครับ ช่วงยังกินได้แต่เฮ็ดหยังบ่ได้นะครับ ตัวนั้นคือ เฮายังสิมี ต้นไม้ซุมนี้ซอยเลี้ยงชีพเฮานะครับ คิดไว้นะครับ พี่น้องเฮาเฮาต้องคิดเป็นคิดเป็นลบไว้จักหน่อยนะครับ ว่าเฮามีลูกมีเต้าก็เทื่อ เทื่อลูกเต้าบ่ได้อยู่ใกล้เฮาบ่ได้ดูแลเฮานะครับเฮาก็ยังสิมีไม้ซุมนี้นะครับ ซอยเลี้ยงชีวิตเฮาได้นะครับ อ่า นี่นะครับอ่ะให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะถ่ายทอด กันนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปต่อไปครับพี่น้องมันก็สิมีเรื่องราวเนี่ยแหละครับอ่าในช่องของผมนะครับ มีทั้งรถแดนะครับซ่อมรถ ซ่อมลามีเที่ยวเป็นบางครั้งนะครับ แล้วก็มีเกษตรนะครับ ส่วนมากนี่จะมีเกษตรนะครับ ในช่องของผมมีเกษตรมีรถควบคู่กันไปนะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ครับพี่น้องอ่ะสวัสดีครับ